ลิซ่าเปิดปากถึงงานแสดง แอบย่องคัดตัวเงียบไม่บอกใคร ตอนรู้ว่าผ่าน แทบร้องไห้ ลิซ่าและลิสามโนบาลเป็นปีทองของเธอ หรือลิซ่า blackpink จริงๆ เพราะว่าก่อนจะปล่อยซิงเกิลใหม่ New Woman ที่ร้องคู่กับโรซาเลีย ในวันที่ 15 สิงหาคม 2567 นี้แล้ว เจ้าตัวก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์ดัง The White Lotus โดยเผยว่าเก็บความลับเรื่องไปคัดตัวนักแสดงไม่ให้ใครรู้ทั้งเพื่อนและแม่ นิตยสารเอลได้ปล่อยภาพงานถ่ายแบบของลิซ่าพร้อมบทสัมภาษณ์ของเธอออกมา ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยถึงที่มาที่ไปของการเดบิวต์การแสดงผ่านซีรีส์เรื่อง The White Lotus Season 3 ทางสถานี HBO ซึ่งซีรีส์เรื่อง The White Lotus เป็นการพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงแรม และซีซั่นที่ 3 นี้ถูกถ่ายทำที่ภูเก็ตเกาะสมุยและกรุงเทพ พอมาถ่ายทำที่ประเทศบ้านเกิดหนูก็เลยได้กินอาหารไทยทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พาแม่มาอยู่ใกล้ชิดตอนระหว่างถ่ายทำด้วย จริงๆแล้วหนูไม่ได้บอกแม่ไม่ได้บอกเพื่อนว่าไปออดิชั่นมา หนูเกือบร้องไห้เลยตอนรู้ว่าผลมันผ่าน ได้แสดงในเรื่องนี้ เพราะถือเป็นงานแสดงแรกของหนูเลย ทั้งตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน ตอนที่รู้ข่าวเรื่องแคสงานหนูมีความสุขอยู่แป๊บเดียว จากนั้นก็คิดได้ว่าแล้วเราจะบอกคนอื่นเรื่องนี้ยังไงดี ลิซ่าไม่ได้บอกว่าเธอรับบทบาทเป็นอะไรในซีรีส์เรื่องนี้ แต่เจ้าตัวก็ทำการบ้านโดยการไปเรียนการแสดงกันเลยทีเดียวนะคะ หนูลงเรียนการแสดงเลยค่ะ แต่ตอนแรกก็สงสัยเรื่องทักษะการแสดงของตัวเองเหมือนกัน แต่ก็เดาว่ามันคงจะคล้ายๆกับการถ่ายมิวสิกวิดีโอ ก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะคะ ได้ดูเรื่องนี้หนูว่าคนจะยิ่งรักเมืองไทยมากขึ้นค่ะ ลิซ่ากล่าวด้วยความภูมิใจ แม้จะก้าวเท้ามาชิมลางงานแสดง แต่เจ้าตัวก็ยังคงเป็นสมาชิกวง blackpink หลังจากที่ทั้งวงได้ตัดสินใจต่อสัญญาแบบวงกับทาง YG Entertainment ต่อไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแล้ว แต่แยกย้ายกันไป ส่วนงานเดี่ยวที่ต่างมีสังกัดของตนเองและสังกัดอื่นช่วยดูแล หนูภูมิใจที่ได้เป็น blackpink และหนูก็รักสมาชิกวงทุกคน มันไม่ใช่เพราะแค่แฟนๆของเรา แต่เพราะพวกเราเองด้วยไม่ต้องสงสัยเลยนี่คือชีวิตของพวกเราค่ะสำหรับตัวหนูเองตอนที่เป็นเด็กฝึกหัดอายุ 13 ปี หนูอยากจะบอกกับเธอว่าให้เดินหน้าต่อ เธอคงจะไม่อยากทำลายทุกอย่างนี้ อย่าไปคิดมากถึงอนาคตและโฟกัสสิ่งที่กำลังทำ อย่ายอมแพ้ อย่าเลิกทำ แต่ทุกคนก็บอกว่าใจเย็นๆ ขอดูเนื้อในของหนังทั้งเรื่องก่อนว่า อาจจะไม่มีสีโทนเหลืองแบบนี้ก็ได้ แต่ทุกคนก็ตั้งตารอการแสดงของลิซ่านั่นเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ